สวัสดีครับ วันนี้อยู่อู่ป๋าเหลา กล้อง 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 ป๋าเหลาวึงแล้วครับ อันนี้ก็ลูกพี่ซื้ออะไรมาแล้วบ้างเนี่ย เนี่ย มันยังวิเคราะห์ไม่ได้ครับ โอ้ย หนักใจพี่น้องเอ้ย รถข่อยบ่ ถังอุ้มบ่ทันได้ขึ้นอยู่ บ่ทันได้ขึ้นรถอยู่ ข้าวมันสุกแล้ว เขาเกี่ยวเหรอ สัปเหร่อ สัปเหร่อล่อไป 200 ไร่แล้วนะครับ แต่รถเรานี่อีก 10 วันนะครับ นัด ได้ให้ FC เบิ่ง มาช่วยวิเคราะห์กันนะครับ เฮาก็เว้าหยอก เว้านัวหัวม่วนกันนั่นแหละ หมู่ซีเรียสก็อย่าซีเรียสหลาย เบิ่งคลิปเบิ่งให้มันสร้างสรรค์ เบิ่งให้มันม่วนครับ การหยอก การเอนเตอร์เทนคนดู นี่ไหม ทำไมน้ำมันเกียร์มันเป็นอย่างนี้ครับ ผมว่ายังไงก็ไฮดรอลิกนะ เนี่ย ยังไงมันก็เป็นไฮดรอลิกนะ แต่ป๋าเหลาว่าเอามอเตอร์ไปเช็คแล้ว เนี่ย เบิ่งยังไงก็เป็นไฮดรอลิกครับ เนี่ย เอามอเตอร์ไปเช็ค ซีลคอมันก็ไม่รั่ว เนี่ย แกหมดเป็นหมื่นเลยนะครับนี่ นี่มันเป็นแบบจำปาครับเนี่ย ก็งงๆ แกเพิ่งเปิด แกเปิดห้องอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ เช็คห้อง แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ใหม่ แล้วก็ลูกปืน ปืนหัวกะโหลก นี่ ปืนตัวเนี้ย นี่มันเป็นอะไรที่น่าจะเป็นกรณีศึกษานะครับ อย่างผมพังไป ผมพังไป ป๋าเหลาก็ต้องมาดูรถตัวเอง ดูรถตัวเอง เออ เขาพังเพราะเคสนี้เพราะอะไร เพราะอะไร เฮาเบิ่ง เฮาเบิ่งแล้วก็เบิ่ง ย้อนเบิ่งเจ้าของ เอ๊ะ เขาพัง เขาพังย้อนหยัง เพราะอะไร สาเหตุมาจากอะไร เฮาต้องไปเบิ่งย้อนเจ้าของ บางคน เอ้ย เจ้าไปดูถูกไปเย้ย ดูถูกเขา รถนะครับ ขึ้นชื่อว่ารถครับ มันมีโอกาสเสีย โอกาสพังได้ตลอดครับ เฮาก็เบิ่งเป็นกรณีศึกษาเอา นี่รถอาจารย์ข่อยเก่าเก๋า คันนี้นะ ของเสี่ยเบียร์นะ ขายไม่ได้ราคาหรอกครับ แต่ว่าเสี่ยเบียร์บอกล้านหนึ่งเขาก็ไม่ขาย เพราะอะไรครับ มันเฮ็ดให้ถืกใจถืกมือเขาแล้วนะ เขาก็เลยไม่ขายครับ บางทีอะ เชื่อไหม ป้ายแดงผมสู้เพชรเสี่ยเบียร์ไม่ได้นะ เนี่ย เกี่ยวงานสู้เขาไม่ได้ครับ งานเขาหลายกว่า บางทีมันก็หลายอย่างครับ เก่าเก๋า กล่อง กล่อง กล่องลงแล้ว กล่องลง นี่ก็บ่าวโฮมก็กลับบ้านแล้วครับ ไปลุยที่พยัคฆภูมิพิสัยครับ ส่วนผมก็ต้องรีบทำหัวยาว โอ้ ปวดกะโหลกแฮงพี่น้อง เราก็ต้องรีบ รถข้าวโพดก็หมดงานแล้วครับ หมด ก็จะย้ายมาอยู่เสิงสาง มาช่วยเสี่ยตั้ง เสี่ยตั้งให้ไปช่วยครับ ก็จะมาเกี่ยวข้าวคงไม่ได้แล้ว เราไม่มีปากครับ เราไม่มีปากเกี่ยวข้าว มันเวลาหาเงินมันจำกัดครับ เมื่อคืนผมก็นอนไม่หลับนะครับ คิดนำรถเกี่ยว ช่างก็บอกสู้ให้เต็มที่เลย ก็ให้กำลังใจ เดี๋ยวน่าจะอีกวันสองวันผมก็ต้องไปแล้ว ไปนอนเฝ้า ไม่ได้ไปนอนเฝ้านะ ผมจะไปทำเอง ผมจะไปทำจุดที่อะไรที่มันเพิ่มเติมจากที่เราคุยกันนะครับ ก็น่าจะไปเดินระบบน้ำมัน ระบบปั๊ม ระบบมอเตอร์ ต้องไปใส่มอเตอร์ใส่อะไรครับ มันก็ต้องช่วยกันครับ มาถึงตอนนี้มันจะโทษจะด่าใครไม่ได้ครับ <laughs> เราก็ต้องช่วยเหลือกันครับ เขาก็เร่ง เราก็เร่ง ทุกคนก็อยากเสร็จหมดนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุอะไร ก็จั่งซอยสู้กันนะครับ ให้กำลังใจทีมช่างครับ แล้วก็ทุกคนครับ เราติดหนี้มาครับ อย่าลืมว่าปีนี้ โอ้โห ข้าวมันสุกแบบสุกเรื่อยๆ แหม มันบ่แม่นสุกทีเดียวนะ แล้วเขาก็เกี่ยว เขาก็เจาะทุกวันทุกวัน เราก็เจาะทุกวัน ป๋าเรานี่น่าจะกลับมา น่าจะถล่มแล้วครับ วันที่ 5 ที่ 6 น่าจะถล่มแล้ว นี่ก็ ผมก็ว่าดูยังไงก็เป็นไฮดรอลิกนะ แต่ป๋าเราว่าคอมอเตอร์มันไปซ่อมมาแล้วนี่ มันไม่ได้รั่วครับ มันไม่ได้รั่ว แกหมดเป็นหมื่นเลยอะ เดี๋ยวยังไง ผมก็ยังงงๆ ด้วยเหมือนกันเนี่ย ก็เห็นไหม มันอะไรที่ไม่ควรหมด หมดไปแล้วครับ หมดลูกปืน หมดน้ำมันเกียร์ครับ น้ำมันเกียร์ก็ต้องมีสามถัง ถังละ 1,800 1,900 ครับ น้ำมันเกียร์ก็เกือบไป 6,000 แล้วครับ ปาไป 6,000 ลูกปืนอีก มอเตอร์อีกเนี่ย เพิ่งเกี่ยวได้ 20 กว่าไร่เองอะ แล้วปัญหามันก็จะเกิด เกิด เกิดมาเรื่อยๆ ครับ ปัญหามันมีไว้แก้ มีไว้วิเคราะห์ช่วยกันครับ บางคนก็ว่าเนี่ยแหละ ดีแต่รถเจ้าของ โอ้ย รถกูเสีย กูเบิดเกือบแสนนะ กูซ่อมนะ <laughs> โอเค ผมก็ยังรีวิวให้ดูนะครับ นี่เราก็วิเคราะห์เชิงลึกเอาครับ ดีไม่ดีก็เบิ่งเอา อันนี้ก็ป๋าเราไม่อยู่ครับ กลับก่อน กล้อง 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 ย่านกล้อง พ้อกันครับ